เทพเจ้าแห่งโชคลาภ อำนาจวาสนาบารมี เป็นที่รู้จักในชื่อท้าวเวสสุวรรณ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งท้าวกุเวร บันดาลทรัพย์ อำนาจวาสนาโชคลาภบารมี สวดก่อนนอนทุกวัน ขับไล่ทุกข์ภัยทั้งปวง ขับไล่ภูตผีปีศาจ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณสวดเก้าจบ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณัง สุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ